Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะ เรากำลังเดินทางไปขึ้นเขานะคะ ชื่อว่าเขานางหงส์นะ อยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันข้างบนนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าดริปกาแฟนะคะปิกนิกเล็กๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าไปถึงข้างบนแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมสถานที่กันก่อนนะไผ่ก็ได้เตรียมผ้าปูเล็กๆมานะคะ เอาไว้ถ่ายรูปแหละเนาะแล้วก็ขนมปังจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เพราะว่าตื่นเช้ามากๆเลยนะ ไม่มีเวลาได้เตรียมอะไรค่ะเซเว่นก็คือสะดวกสุดแล้วนะ จากนั้นก็มาเตรียมเครื่องทำกาแฟกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำกาแฟสดกันค่ะ
นี่ก็เต็มแล้วนะ
แก้วแรกนะคะจะเป็นกาแฟดำหรือว่า black coffee ค่ะ แก้วนี้ไผ่กินไม่ไหวนะ ต้องให้คุณผู้ชายเขากินค่ะ หน้าตาคือยังไม่ตื่นนั่นเองค่ะ <laughs> มาถึงแก้วที่สองนะคะ แก้วนี้จะผสมนมเยอะๆเลยนะ ไผ่จะกินเป็นลาเต้นะคะ ไผ่เป็นคนที่ชอบกลิ่นของกาแฟมากๆเลยนะคะ แต่ว่าดื่มกาแฟไม่เป็นจริงๆค่ะ ไม่ใช่คอกาแฟเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้วนี้ก็จะแบบมีส่วนผสมของนมค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ถัดมานะคะมากินอาหารเช้ากันค่ะ ขนมปังจากเซเว่นนั่นเองนะคะ กินคู่กับกาแฟอุ่นๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับนั่งมองบรรยากาศฟินๆนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ กินอาหารเช้ากันไปนะคะ นั่งถ่ายรูปกันไปนะคะ นั่งมองบรรยากาศกันไป คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันไปค่ะ ก็นานๆจะได้มีโอกาสแบบนี้กันสักทีนะคะ เฮ้อ มันช่างมีความสุขจริงๆเลยค่ะ อิ่มท้องกันแล้วนะคะ ก็มาถ่ายรูปชมวิวกันต่อค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้วนะ แล้วมันก็แบบว่าส่องเต็มหน้าไผ่เลยนะคะ แบบมันจะลืมตาไม่ค่อยขึ้นนะ คือบรรยากาศดีมากๆนะคะ โดยรอบนะคะ ก็จะเป็นภูเขาซ้อนภูเขาแบบสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้เย็นนะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ ไม่มีฝนตกทำให้เช้านี้เนี่ย เราจะเห็นหมอกค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ก็บรรยากาศดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครมาพังงานะคะ ก็แนะนำนะคะ ขึ้นมาชมวิวที่เขานางหงส์นะ จะเป็นตอนเช้าหรือว่าสะดวกเป็นตอนเย็นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกก็ได้นะคะ ตอนขามานะคะ ยังไม่มีแสงสว่างเพียงพอนะ ไผ่ก็เลยถ่ายข้างทางให้ดูไม่ได้นะคะ ก็เลยมาถือโอกาสถ่ายตอนขากลับแล้วกันค่ะ สังเกตดูนะว่าสองข้างทางคือแบบต้นไม้เขียวชอุ่มมากๆนะทุกคน แล้วก็โอ้ยมันมันดีอะค่ะ พังงาเมืองในหุบเขาของแท้จริงๆค่ะ ตลอดเส้นทางกลับบ้านของเรานะคะ ก็จะพบเจอกับธรรมชาติสวยๆแบบนี้ไปทั้งเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็มีนักปั่นจักรยานด้วยนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้เหมาะกับการปั่นจักรยานมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะไผ่กำลังเดินทางกลับจากเขานางหงส์แล้วนะ ก็ชื่นชมบรรยากาศสองข้างทางไปนะคะ คือแบบมันฟินมากๆเลยนะทุกคน ถ้าหน้าหนาวน่าจะแบบว่าฟินกว่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไผ่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ไผ่เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะ ไว้ไผ่จะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ก็ รอดูกันอีกทีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ